สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้คลิปนี้สิมา แนะนำวิธี เฮ็ดกิ่งจังไดจังสิได้เป็นกิ่งท้องช้างครับกิ่งบ่ให้กิ่งแซงนะครับ คลิปนี้ครับเกี่ยวกับ แต่งกิ่งเขาเริ่มแต่งในตอนใดครับพี่น้อง อย่าให้พลาดถ้าพลาด กิ่งเฮาสิบ่ได้สมบูรณ์แต่กิ่งสิบ่เป็นท้องช้างครับพิกัดอยู่นี่ก็ บ้านเกษตรสมบูรณ์ตำบลบุเปื่อยอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับทุเรียนนี่ ปีที่4ครับนี่เดือนนี้ครับ 10 เดือนครบ4 ปีครับ พฤษภาครับมื้อนี้ประมาณวันที่9แล้วครับ9 พฤษภาครับประมาณปลายเดือนก็ครบ4 ปีครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่ง เทคนิค กิ่งเป็นจังได เฮ็ดจังไดกิ่งสิเป็นท้องช้างได้ครับ เฮาเริ่มแต่งแต่ตอนไหน พี่น้อง กิ่งเฮาเสร็จเป็นท้องช้างแบบนี้นะครับพี่น้อง นี่ กิ่งเสร็จเป็นท้องช้างแบบนี้เฮาเริ่มแต่งแต่จักเท่าใดครับพี่น้อง นี่กิ่งมันสิเป็นท้องช้างประมาณนี้ ถ้าเฮาแต่งบ่ได้มันสิ เป็นกิ่งแซงครับพี่น้อง กิ่งแซง กิ่งแซงแล้วก็ ดูแลก็สิยากครับพี่น้อง กิ่งแซงครับ กิ่งเป็นท้องช้างอยู่นี่ไม้สาเหตุมันก็ จากกิ่งเฮามันหลายครับ พอมันหลายแล้วมันก็สิเบียดไปหาแดดครับเริ่มแต่งในตอนใดได้พาไปเบิ่งต้นที่ มันมีต้นบ่ใหญ่อยู่ครับ2 ต้นครับ ต้นนี้กำลัง2 ปีครับนี่ ครับพี่น้อง พี่น้องก็สิเคยเห็นอยู่ดอก ได้หลายสวนทุเรียน เพิ่นแต่งบ่ได้แล้ว กิ่งมันหลายมันสิแซงขึ้นไปหาแดดแล้วพี่น้อง แซงขึ้นไปหาแดดมันก็สิเป็นคือต้นสน ต้นนี้ทุเรียนต้นนี้2 ปีครับนี่ก็เริ่มแต่งแต่ปีหนึ่งครับนี่ เด้อเสียเบิ่งพี่น้องกิ่งหลายบ่ นี่ครับ นี่ก็กิ่งเก่าครับกิ่งเก่ากิ่งเก่าครับตัดออกแล้วนี่ครับแต่งแต่ปีหนึ่งนี่ครับ นี่สาเหตุที่กิ่งมันสิเป็น กิ่งแซงนะพี่น้องกิ่งแซงก็ สาเหตุบ่ยากครับกิ่งมันทีกันมันสิเบียดไปหาแดด เทคนิค ง่ายๆครับ ส่วนมากเขาพี่น้องเขาสิไปเห็นหลายๆสวนสิแพงกิ่งครับ แพงกิ่งแล้วเขามาแต่งกิ่งตอนปีที่2นี่ สิแต่งยากครับมันสิเป็นกิ่งแซงกิ่งมันสิแข็งครับมันดัดยาก มันดัดยากก็คือมันสิแซงขึ้นไปแล้ว ปกติกับทุเรียนก็เริ่มแต่งได้10 เดือนขึ้นไปครับพี่น้อง 10 เดือนแต่งไปเรื่อยๆครับแต่งขึ้นไปบ่ได้ว่าแต่งทีเดียวครับ กิ่งหลายมันตกกับแต่งออก กิ่งมันซ้อนกันกับแต่งออกครับอย่าไปเสียดายครับถ้าเขาเสียดายเขาสิไปผาดตอนเอาหน่วยแล้วกิ่งบ่เป็นท้องช้าง กิ่งแซงดูแลยากเสียล่าแน่ กิ่งวางกิ่งมันสิเป็นงามนะพี่น้อง บานถ้าเขากิ่งซ้ำได้ซ้ำหนึ่งเขาก็ดัดได้ครับเอาน้ำตั้ง บานถ้ากิ่งใหญ่ดีมันเอาบ่ลงนะพี่น้องไม้ แก่ดัดยากไม้อ่อนดัดง่ายนี่แหละเป็นยังเพิ่นอยากให้แต่งกิ่งตั้งแต่10 เดือนขึ้นไปปีหนึ่งครับ หนีบออกหนีบออกครับก็เดี๋ยวให้มันมีช่องว่าง ถ้ามันมีช่องว่างแล้วมันสิบ่แซงขึ้นไปหากัน ถ้ามันแน่นแล้วมันสิเบียดขึ้นไปหาแดดครับ ทุเรียนนี่กิ่งหลายๆเนี่ยมันสิเป็นต้นสนนั่น บ่มีหยังครับกิ่งหลายครับ กิ่งหลายก็สิแย่งขึ้นไปหาแดดครับ พอแต่หาแดดปุ๊บบาดนี่กิ่งมันสิซ้อนกันครับหลายกิ่ง ถ้ากิ่งห่างแบบนี้ มันก็สิมีช่องว่างมันก็สิอ่อนลงครับเป็นท้องช้างนี่ละ ถ้า เขาแต่งแต่หน่อยนี่ แทบสิบ่ได้โน้มกิ่งครับตัวนี้นะมันสิเป็นกิ่งแซงนะครับแต่ว่ามันก็ ยังว่าบ่แซงแห้งก็ใส่จนร่อนโน้มลงแล้วครับนี่อยู่แล้วครับซ้ำนี่ กิ่งเริ่มกิ่งที่สองมาก็เริ่มเป็นท้องช้างครับกิ่งแรกก็สิ แซง นะเริ่มที่กิ่งที่สองที่สามมาถ้าเขามี ช่องว่างระหว่างกิ่ง นี่ครับศอกหนึ่งเลยครับจากนี้มานี่ ประมาณศอกหนึ่งครับ50 เซน จากกิ่งนี้มานี่ก็ประมาณ50 เซนครับนี่มันสิวนรอบนะพี่น้อง แกงกิ่งมันสิวนรอบนี่จากนี้มานี่ประมาณศอกหนึ่งจากนี้มานี่ประมาณศอกหนึ่งกะ ถ้ามันใหญ่ดีก็ถือว่ายังทีอยู่ครับแต่ว่ากะ ความนั้นจังบริหารจัดการมันครับขอให้แต่งได้แต่ปีแรก10 เดือนครับ บ่อยากให้เป็นท้องช้าง มันสิมีกิ่งตกๆอยู่หรอกพี่น้อง กิ่งตกๆกิ่งตกๆแล้ว ถ้ากิ่งตกๆเขาก็ตัดออกครับ เว้นช่องว่างไว้นี่ครับพี่น้องนี่ ถ้าว่าว่างพื้นขึ้นมานี่ ระวางพื้นดินขึ้นมานี่ให้ได้ดีกับประมาณเพียงแอวครับ กิ่งถ้ากิ่งมันย้อนถึงพื้นเลยก็ถ้ามันทุเรียนในปีหนึ่งปีกว่าครับก็หนีบออกครับ อย่าเฮาจะไปหนีบใหญ่กว่านั้นหนีบใหญ่กว่านั้นแผลใหญ่รักษาแผลยากครับถ้าแผลหน่อยครับ รักษาง่ายครับนี่โป้งไว้ครับนี่โป้งไว้ครับผมไว้นี่แผลนี่ก็ประมาณนี้ครับนี่หน่อยนี่เห็นบ่ ตัดออกจงประมาณนิ้วนึงจังมันก็แห้งครับมันรักษาง่ายครับ ถ้าใหญ่รักษายากครับแผล เป็นยังคืออยากให้แต่งกิ่งตั้งแต่10 เดือนขึ้นไปนี่แหละเหตุผลครับ เพราะว่า ตัวนี้ซ่องนี่ครับ แท้ประสบการณ์นี่แหละกะศึกษาจากสวน ซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยกับซ่องสวนผู้อื่นเนี่ยครับเอามาพิลงพี่น้องเบิ่งนี่ละมื้อนี้คลิปนี้ก็สิเกี่ยวกับเทคนิคการแต่งกิ่งโดยเฉพาะครับ ว่าเฮาสิ แต่งกิ่ง ซ้ำใดครับเติมแต่งไปเลยครับ10 เดือนครับปีหนึ่งแต่งเลยครับ แต่งออกครับแต่งไปเรื่อยๆครับ คำว่ามันว่าเฮาสิแต่งทีเดียวครับ แต่ง แต่งแต่ปีหนึ่งบานมันสิมีกิ่งแขนงออกมานี่ครับประมาณนี้ครับเด้อ มันสิสังเกตเบิ่งมีกิ่งนะ ถ้ากับ ถ้าทุเรียนปีหนึ่งก็เอาคืบหนึ่งครับมันสิมีแขนงเอานี่บ่ประมาณคืบหนึ่ง ถ้าทุเรียนปีที่สองก็เอาประมาณศอกหนึ่งก็ได้ครับ จากต้นมาหานี่ครับ นี่ม้วนนี่ก็จงไว้ก่อนนี่ครับเลี้ยง เขาบ่ต้องไปหนีบออกจนสุดเลยครับเห็นหลายๆสวนครับหนีบออกมาเดี๋ยวแต่ยอดก็มีครับ นี่ครับที่จังสิ เห็นหลายๆสวนเพิ่นหนีบออกมาเหลือแต่ยอดก็มีครับนี่ ตัวนี้ยังเอาไว้เลี้ยงงาอยู่ในกิ่งอยู่ครับนี่เขาแต่งออกมาประมาณศอกหนึ่งครับ ถ้าทุเรียนปีหนึ่งศอกโอ้ทุเรียนปี10 เดือนนี่ให้ประมาณศอกหนึ่งคืบหนึ่งก็ได้ครับ แต่งเขาเอิ้นว่าแข้งแขนง เหลือก็เป็นยอดเลี้ยงต้นครับ นั่งสวนผมไปเห็นแตงเหลือแต่ยอดก็มีครับแต่มันบ่มีอาหารไปเลี้ยงกิ่งก้านครับ ใบนี่ครับเป็นปรุงอาหาร การแต่งกิ่งกับซอยหลายๆครับพี่น้อง ซอยให้กิ่งก้านเฮาเหลือเนี่ยมันใหญ่ ถ้ากิ่งหลาย บานย่ำติดลูกมาเป็นกิ่งแซงนี่ สิยากครับพี่น้อง ทุเรียนสิ จะเริ่มโตไว้ก็คือปีที่2ครับปีที่2ไปหาที่3แต่งกิ่งได้นี่สมบูรณ์ครับ ถ้าสิแต่งกิ่งปีที่2นี่ถือว่าก็ยังช้าอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าก็แต่งได้แต่ว่าก็ช้าแผลมันสิใหญ่นะพี่น้อง ถ้าแต่งกิ่งได้ปี10 เดือนแต่งแผลบ่ใหญ่ครับรักษากับแผลหายไวแล้วก็ปงหุ่มเร็วนะครับ ถ้าแผลใหญ่นี่รักษายาก ปงหุ่มช้าครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกิ่ง ที่อยู่นี่ก็ส่วนมากก็สิกิ่งแต่งกิ่งเป็นท้องช้างนะเพราะว่าแต่งตั้งแต่ ปีหนึ่งแหละพี่น้องนี่กิ่งแถมเป็นท่งส่งเขาเอิ้นว่ากิ่งท้องช้างมันสิเป็นทรงแบบนี้ครับพี่น้อง กิ่งท้องช้างนี่บ่แม่นว่า มันเป็นเองเลยครับ นี่ ให้มันเป็นท้องช้างแบบนี้มันสิ ต่อไปมันเป็นดอกเป็นหน่วยง่ายครับนี่แขนงสิตัดออกนี่ถ้ากิ่งท้องช้างสิ เวลาติดลูกมันสิ ได้ลูกงามได้ลูกสวยครับมันก็สิ แขนลูกได้ดีครับติดดอกได้ดีครับกิ่งแซงมันสิแซงขึ้นไปครับนี่ กิ่ง ท้องช้างนี่บ่แม่นว่ามันเป็นเองเลยครับ นี่ละคือเฮาแต่งกิ่งจากหลายๆนะ มันติดกันติดกันมันซ้อนกัน เฮาแต่งออกครับแต่งให้ได้ศอกหนึ่งให้ดีครับ แต่งให้ได้ศอกหนึ่งห่างกันว่นขึ้นว่นขึ้นต้นครับว่นขึ้นคือบันไดเข้าว่นขึ้นนะครับ แต่งได้นี่สมบูรณ์ครับ นี่ครับสวนอยู่นี่ไปยังมันสิ สวนส่องเกษตรทฤษฎีใหม่ไปยังคือบ่มีกิ่งแซงครับนี่แหละก็คือ สาเหตุ การแต่งกิ่งครับแต่งแต่หน่อย นี่มื้อนี้ครับนี่แผลใหญ่เห็นบ่พี่น้องเดี๋ยวใส่เบิ่งนี่แผลใหญ่แห้งเลยครับนี่ยังมาตัวยังมาตัดออกที่หลังนี่มันก็โป่งหุ่มอยู่เลยครับพี่น้องแต่ว่าโป่งหุ่มมันก็เป็นแผลใหญ่ มันเสียเวลา ย้อนหยัง ย้อนจากที่เฮา มี ไปตัดออกแต่แรกมันก็สิมาเลี้ยงกิ่งที่เหลือก็สิสมบูรณ์ครับ นี่เดี๋ยวเสียไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับพี่น้อง ตัวนี้แกงแต่งแต่หน่อยกันครับพี่น้อง แต่งแต่หน่อยกับกิ่งกับสมบูรณ์ กิ่งกับสมบูรณ์นะพี่น้อง นี่ครับการแต่งกิ่งให้เป็นท้องช้างครับ นี่ครับ เขาสิแต่งกิ่งแต่หน่อยเป็นท้องช้าง นี่เห็นป่ะพี่น้อง นี่กิ่งนี่ยังเป็นกิ่งเสี่ยงอยู่พี่น้องยังเสี่ยงอยู่ยังสั้นอยู่ยังดัดบ่ได้มันใหญ่นะพี่น้องนี่ กิ่งซ้ำนี่พอดีครับนี่ท้องช้างเขาเอิ้นท้องช้างตัวนี้ยังเสี่ยงนิดนึง แต่ว่ากับปีหน้าก็สิติดลูกอยู่แต่ว่าถ้าเขาแต่งได้แบบนี้ครับพี่น้องเอิ้นท้องช้าง นี่ท้องช้าง ปีที่มาเอาดอกมันก็สิเด็ดสมบูรณ์ครับ นี่ทุเรียนตัวนี้นี่ครบ4 ปีนี่แหละครับ พฤษภาปลายเดือนพฤษภานี่แหละครับครบ4 ปีครับ ตัวนี้เป็นลูกอยู่ประมาณ10กว่าลูกครับ17ลูกครับปีแรก นี่ครับกิ่งท้องช้างลูกหนึ่งก็ประมาณ แต่สิประมาณ3 โลขึ้นแล้วครับเนี่ย กำลังได้ลูกมันกำลังได้2 เดือนกว่าครับพี่น้อง นี่ครับอีกต้นหนึ่งครับนี่ต้นนี้แพงกิ่งครับ เป็นท้องช้างกันได้ว่ากิ่งหลายครับ เป็นท้องช้างนี่แพงกิ่งนี่ที่ ถ้าเอาหน่วยออกแล้วนี่ก็สิได้ แต่งออกหลายครับกิ่งนี่ต้นนี่ครับเดี๋ยวตอนแต่งกิ่งนี่ต้นนี่ใส่เบิ้งครับ นี่ถือว่าแพงกิ่งแต่ที่แรกครับบาดกิ่งหลายครับ กิ่งหลายกัด บ่มีกิ่งใหญ่ กิ่งสมบูรณ์บาด ครับ นี่แหละครับ แต่งไปหน่อย หลังจากพื้นไปนะครับ แต่งออกประมาณหากิ่งครับเพราะว่ามันย้อนลงพื้นอยู่ประมาณหากิ่งครับวนรอบนี่หา6 กิ่งครับตัดออกผมจะถ่ายอะไรตัดออกครับกิ่งใหญ่ครับเพราะว่าตัดขึ้นไปให้มันได้เม็ดหนึ่งให้มันได้เม็ดหนึ่งหรือเพียงแอวกันว่าได้ครับพี่น้องการแต่งกิ่งแต่หน่อย เขาก็เริ่มแต่งแต่นี่ละ10 เดือนขึ้นไปปีขึ้นไปแต่งไปหน่อย10 เดือนก็แต่งได้กิ่งได้มันตกมันสิมีกิ่งสมบูรณ์นะกิ่งตกถ้าทุเรียนแข็งแรงสมบูรณ์ก็เริ่มแต่งได้ครับถ้าทุเรียนบ่ใหญ่เร็วสากอะเริ่มแต่งไปปีหนึ่งครับ ถ้าปีที่2ไปแต่งกิ่งนี่ถือว่าซาครับซาแห้งครับ ซาย้อนหยังครับซาย้อนแบบ ถือกรรไกรไปครับ บาน จักสิตัดกิ่งไหนครับเลี่ยงของเลี่ยง กิ่งนั้นก็งามกิ่งนี่ก็งามครับ จับ เรียกว่าจับปลาสองมือนะครับ บานนี้เขาก็สิแต่งยากครับพี่น้อง เข้าไปกับกิ่งก็งามไปในก็งามครับการแต่งกิ่งครับ แต่งสองคนนี่อาจจะทะเลาะกันหมดแล้วครับแฟน เพราะว่าสวนอยู่นี่ผมแต่งเองครับแต่งเองหมดทุกอย่างเลยครับ แฟนมันบ่ฮู้การแต่งกิ่งกับบ่ฮู้ครับ แต่งกิ่งจะไปแต่งมาสองคนนี่ยากครับผู้นั้นก็เอาไว้ตัวนี้ก็เอาไว้ขายไว้เอาไปมา กิ่งเป็นสอนๆกันอยู่นี่กันอยู่ครับครับ คลิปนี้ก็สิขอจบซ้ำนี่แหละครับ เกษตรทฤษฎีใหม่กับมาลงคลิปนี่ เกี่ยวกับแต่งกิ่งโดยเฉพาะครับพี่น้องก็สิถามว่าคือบ่แนะนำวิธีปลูกนะครับมันก็สิมีคลิปอยู่หลายๆคลิปอยู่ครับวิธีปลูกถูกต้องมุ่งจะเล่มครับพี่น้องกะเบิ่งหลายๆคลิปเอาคลิปนี้กะมา แนะนำวิธีแต่งกิ่งให้ถูกต้องครับเฮาพยายามแต่งแต่น้อยๆ แต่งปีที่2นี่สิช้าครับ10 เดือนขึ้นไป11 เดือน12 เดือนเริ่มแต่งไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็สิขอจบไปซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับที่ ติดตามทางช่อง YouTube เกษตรทฤษฎีใหม่ครับมีคลิปมีหยังก็สิมาลงพี่น้องเบิ่งครับ ไปถ่ายสวนหลายๆสวนมั่งก็สิมาลงพี่น้องเบิ่งสวัสดีครับ